สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันเชโร่เออแดกสไปซี่ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ศาลากลางน้ำใกล้ที่ประทับของเก่าของสมเด็จพระศรีนครินทร์เรามาดูวิวรอบๆกันเลยนะคะ มาค่ะ ฝั่งนั้นคือพระอาทิตย์เพิ่งชูแสงขึ้นมาค่ะ และนี่ค่ะคือคลื่นน้ำและมีเงาพระอาทิตย์ ก็อย่างที่บอกนะคะนั่นคือโรงพักน้ำที่เราได้บอกเมื่อวานนะคะและนั่นคือโรงน้ำตอนนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะ ที่นี่อยู่ที่ domnoi อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีอยู่หลังเขื่อนสิรินธรใครต้องการมาเที่ยวก็ได้นะคะ
โอ้ยมือกล้องยังสั่นเลยครับแบบหนาว
มือกล้องเปียโนเออแดกสไปซี่นะคะ ตรงนี้เป็นท่าน้ำที่อันตรายนะคะเราไม่ควรค่ะ
ตรงบันไดไปตรงบันไดไหม
ตรงนี้ค่ะเป็นแนวสะพานที่ร่มรื่นตลอดเวลา
แพลวหันหลังแบบอุ่นขึ้นนิดหน่อย
ใช่จริง นี่คือแอ่งหินค่ะแอ่งหินกลาง
เสียงเหมือนคลื่นกระทบฝั่งเลย
ค่ะ เมื่อวานเราคงได้พาทุกท่านไปเที่ยวชมแล้วนะคะที่ประทับ นั่นแหละค่ะเรามองจากอีกมุมหนึ่ง ไม่ใช่จะพามาตรงท่าน้ำ ตรงนั้นอาจจะเป็นหินโสโครกก็ได้ค่ะ
สูงโคตร
นี่ค่ะคือท่าน้ำอันตรายนะคะเดี๋ยวแต่ตรงนี้น้ำตื้นๆค่ะไม่ลึกไม่ลึก น้ำตื้นๆค่ะตรงนี้ แต่เด็กๆก็ไม่ควรลงไปนะคะ แต่ว่าน้ำเนี่ยตื้นตรงนี้อยากเล่น เราขึ้นไปได้หมดเลย
เดี๋ยว
ค่ะ
ดูเสาวัดน้ำ
นั่นค่ะเสาวัดน้ำ
เดี๋ยวมีเสาไหม ต้องเสามันยาวมากเนี่ย
ต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้รอบๆนะคะ นี่ค่ะต้นไม้รอบๆ ที่เรือนจะมีต้นไม้ที่ ใกล้เรือนะคะจะมีต้นไม้ที่สมบูรณ์มากเลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เอากางเกงขายาวมาอ่ะชุดนอนแล้วมันเป็นขาสั้น นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูบ่อปลาคาร์ฟกันนะคะ
เราจะอาบน้ำกันไหมตอนเช้า
อาจจะไม่แต่เมื่อวานแล้วแต่แม่แกบอกว่าไหนบอกว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นไงห้องน้ำอยู่ไหนเขายังไม่รู้เลยเห็นแต่ห้องส้วมเนี่ย
ห้องน้ำ
จะให้เอาสเปรย์อาบน้ำมาไง
บ้าหนาวตายฮะ
นี่ค่ะคือบ่อปลาคาร์ฟที่มีบัวหลวงอยู่ใจกลาง งดงามใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะซูมบัวหลวงค่ะ
ค่ะ ทุกท่านคงได้เห็นแล้วใช่ไหมคะ
มือสั่นนะครับ หนาว
โอ้ยหนาวมากเลยค่ะ ดิฉันขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ